สวัสดีครับวันนี้นะครับศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นะครับร่วมลงพื้นที่ติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในหมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม07กับเกษตรกรผู้ที่เข้าร่วมโครงการปลูกผักปลอดภัยนะครับโดยมีนางสาวอัญชลีโพตั้งธรรมรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการศูนย์การเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริมอบหมายให้นายบุรกรขอจงดีหรือหัวหน้าหลุยเจ้าพนักงานการเกษตรชำนาญงานและนางสาวปัญญมนอยู่รำร่วมลงพื้นที่ติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยมีนายประภาสทรงหงษาผู้อำนวยการกองประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกรมวิชาการเกษตรพร้อมด้วยนางสาววรินดาเม่นทองนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญงานได้เดินทางเข้ามาที่หมู่บ้านโครงการทับทิมสยาม07ตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับได้พบปะพูดคุยและให้ความรู้กับเกษตรกรนะครับในโครงการปลูกผักปลอดภัยของหมู่บ้านทับทิมสยาม07นะครับโดยวันนี้นะครับมีผู้เข้าร่วมโครงการทั้งหมด 14 คนนะครับ โดยวันนี้นะครับศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นะครับได้มอบปัจจัยการผลิตนะครับปุ๋ยหมักเติมอากาศครับและก็เมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวนะครับรวมถึงสารชีวพันธุ์ BT นะครับในการกำจัดแมลงให้กับเกษตรกรผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับที่โรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม07นะครับตำบลบักดองอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับโดยวันนี้นะครับมีชาวบ้านเกษตรกรนะครับผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับมาร่วมรับฟังนะครับและก็รับมอบปัจจัยการผลิตนะครับโดยมีคุณครูโรงเรียนหมู่บ้านทับทิมสยาม07นะครับและก็ชาวบ้านนะครับเกษตรกรผู้ที่เข้าร่วมโครงการนะครับเข้ามาร่วมรับฟังนะครับและก็เข้ารับมอบปัจจัยการผลิตนะครับชาวบ้านนะครับมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นะครับเข้ามาร่วมสนับสนุนและมอบปัจจัยการผลิตทุกๆปีนะครับโดยเฉพาะปีนี้ที่ได้มอบเมล็ดพันธุ์นะครับที่สามารถนำไปขยายแพร่พันธุ์ต่อได้นะครับและยังมอบสารชีวพันธุ์นะครับในการกำจัดแมลงนะครับที่มีความปลอดภัยต่อชีวิตนะครับของเกษตรกรนะครับทำให้เกษตรกรชาวบ้านทับทิมสยาม07นะครับสามารถผลิตผักที่ดีนะครับเป็นโครงการปลูกผักปลอดภัยนะครับโดยศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์นะครับก็ได้มอบปัจจัยการผลิตนี้ให้กับโรงเรียนเพื่อนำไปผลิตเป็นอาหารกลางวันสำหรับเด็กๆในโรงเรียนด้วยทางหมู่บ้านทับทิมสยาม07นะครับและก็ทางโรงเรียนก็ขอบคุณศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์เป็นอย่างมากนะครับที่เข้ามาร่วมสนับสนุนในโครงการดีๆนี้โครงการปลูกผักปลอดภัยหมู่บ้านทับทิมสยาม07ครับ
โครงการในการส่งเสริม เกษตรกรที่อยู่ในโครงการทับทิมสยาม07นะครับกรมวิชาการเกษตรที่ดูแลนะครับ
ก็ให้ทุกปี
ให้ทุกปีครับ
อืม
สนับสนุนทุกปีแต่ละปีจะ สมาชิกจะขอโครงการอะไรเข้าไปอยู่ในความต้องการของสมาชิกว่าอยากปลูกผักเราก็จะไปเขียนโครงการวิธีการปลูกผัก
อืม อืมอืม
เพื่อปลอดภัยเอางบประมาณ มาช่วยส่งเสริมอันนี้ก็เป็นงาน เทคโนโลยีของกรมวิชาการเกษตรนะครับที่เรามาส่งเสริมให้
อันนี้มอบอะไรบ้างนะครับมีเมล็ดพันธุ์อะไรบ้างนะครับ
มีเมล็ดพันธุ์ผักเมล็ดพันธุ์ มะเขือ นะครับแล้วก็พริก
มะเขือ
นะครับเป็นพันธุ์ของกรมวิชาการเกษตร
อืม
นะครับที่เราส่งเสริมมานะครับเราทำพันธุ์เอง
อืม อืมเอาทำพันธุ์เอง
ครับ
อืม
ของศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะครับทำเป็นพันธุ์พืชพันธุ์ดีนะครับเราก็ขอความอนุเคราะห์แล้วก็ซื้อเอามาแจกจ่ายให้กับเกษตรกรนะครับ
อืม อืม
เรียกว่าสารชีวพันธุ์
สารชีวพันธุ์
ครับจะช่วยในการกำจัดหนอนนะครับหนอนในผักนะครับ
อ่าตัวนี้บอก
เวลาปลูกผักมันมีหนอนเราก็ใช้สารชีวพันธุ์ตัวนี้แหละแทนที่จะใช้สารเคมีถ้าเราใช้สารเคมีมันก็
อ่า
เป็นโทษกับเราเนาะเรากินผัก
อืม
มันก็จะมีสารตกค้างตกอะไร อันตราย
ถ้า10 เม็ดเนี่ย10 เม็ดตามที่พืชสวนอ่ะนะเขาก็ตีเป็น10 กรัมอ่ะนะแต่ตัวนี้ประมาณช้อนชาหนึ่งไอ้เม็ดเล็กๆเนี่ยไอ้แม่งบักโหระพากับบักอันบักอีตูเขานี่ไหมบักอีตูนี่ ตัวนี้เหมือนกันบักพริกบักเขือ บักเขือเปราะบักเขือเทศบักเขือยาว สามอันนี้เป็นบักเขืออันนี้เป็นบักถั่วฝักยาว ตัวนี้ประมาณ
แบ่งสองคนจับคู่
สองคน
อันนี้คนละอัน
โอ้อันนี้
จับคู่
ก็ได้เอออยู่ใกล้กัน
อันนี้หนึ่งอันนี้หนึ่งอ่ะเลยค่ะเอาไปมาค่ะ
นี่มันเม็ดอะไร
ยายนาง
อย่างนั้นอัญชัน
อันนี้จับคู่มาหนึ่งคน อันนี้จะได้คนละ อันนี้หนึ่งห่อสองคน มันมีอยู่7 ซองนะอันนี้อัญชัน
หนึ่งห่อสองคน
หนึ่งห่อมะเขือเทศนะหนึ่งห่อสองคน ยายจับคู่กับนี่แบ่งกัน
อืมอืม อยู่ใกล้กัน
หลวงพ่อโจ้แบ่งกัน
แบ่งตัวใดครับ
อันนี้มันมีอยู่7 ซอง อันนี้ต้องแบ่งสอง
โอ้แ
อ๋อ
คน
บ่งตัวนี้ใช่ไหม
นี่
แมน
แบ่งกับยายไหม
เขือเทศ
ค่ะ โอเค ใครอีกยังไม่ได้
ถั่ว
เดี๋ยว
ฟังก่อนฟังก่อน
คนละอัน วิธีการเนี่ยโมเมนถาดเนี่ยโมเมนเอาขี้ดินไปใส่เดี๋ยว
อันนี้ก็สองคนอันนี้ก็สองคน
อันฟังอันนี้คนละอัน
คำว่าให้โดนไม่มีดินเนี่ยค่ะ
เออ
ก็คือมันจะเป็นโฟมเป็นฟองน้ำ
โฟม เออเป็นฟองน้ำ
เป็นฟองน้ำแล้วก็ต้องเอาเม็ดเนี่ย เอาเม็ดนี่ไปหยอดไปหยอดไปหยอดเพื่อที่จะเอาก้อนคือแบบว่าก้อนเขาเรียกว่าก้อนอะไรก้อนสำลีก้อนโฟม
ก่อนฟองน้ำ
ก้อนฟองน้ำก้อนฟองน้ำเพื่อที่จะเอาไปใส่ใน
เออใส่ฟองน้ำมันจะ แผงไข่บ่
ไม่ใส่ในหลุม
ใส่ในหลุมอันนี้เลย
ในหลุม เนี่ยเพราะเมื่อกี้ผู้ใหญ่บอกว่าเตรียมแปลงไปแล้วไม่ถ้าปลูกไฮโดรนเราไม่ได้ทำในแปลงนะ
ในถาดเพาะพันธุ์
ได้
พี่แต่ไปเฮ็ด
เป็น
แปลงดอก
โรงเรือนไว้ถ่า
ก็เห็น
เป็นที่ตั้งอ่ะเป็นร้าน
เฮ็ดในแปลงดอก
เกษตรแล้วบอกกันนะเกษตรหนุ่ย
เออไม่ ดินไม่
เออ
แล้วบอก
ดินนะ
ถ้าเป็นออร์แกนิกมันดินไงแต่อันนี้มันเป็นไฮโดรไง
กัน อืม อืม
เราจะทำนี่ถึงคุยกันแต่ว่าเราทำไฮโดรนี่ใช่ตอนที่พี่ทำมาตอนนั้นไฮโดร
แม่ตอนนั้นตอนเขามาประชุมมื้อนั้นเขา
ใช่
ประชุมมื้อนั้นเนาะ
ไฮโดรนี่บ่ต้องหดน้ำ
แม่น
ปัญหาก็คือว่า มีหม่องว่างหรือยัง ที่ผู้เฮ็ดผู้ละกองจักกองสมมุติว่าเรามีผัก1 2 3 4 5อย่างน้อยเราต้องมีหากล่อง ใช่ไหม
กล่องโฟม
กล่องโฟมกล่องโฟมก็จะจอดตากอดจาไม่ได้เอารูปตัวอย่างมาให้ดู
กันนั้นที่แบบว่าเอาตัวอย่างมาให้เบิ่งเฮ็ดได้สิเฮ็ด
อาทิตย์หน้าตัวเพิ่นว่าเราว่าจะลงมา
เออ ได้ทำโครงการอาทิตย์หน้า ถ้ากันก็มาใหม่
เพราะว่าถ้าแต่ตัวนั้นน่ะเอาลงแปลงได้อยู่
นี่ตัวนี้นะลงแปลง
ที่เพิ่นให้เมื่อกี้น่ะลงแปลงได้นะคะ แต่ตัวนี้ถ้าจะไฮโดรนี่ไม่ได้ลงแปลงนะ
ลงล่างลงโฟม
เพราะก็คือตามที่แป้งบอกคือพ่อในไอเขาเรียกว่าอะไรนะแป้งฟองน้ำนั่นแหละ ค่ะ
ฟองน้ำมันต้องเพาะให้งอกก่อน
เพราะว่าถ้าเอาลงดินแล้วมันก็ไม่ปลูกไฮโดรไม่ได้แล้ว
เออแมน
ค่ะ
ต้องเอา
เขาต้องมีโรงเรือนใช่ปะ ไม่ถึงกับว่าโรงเรือนที่ดีนะอาจจะเทศเป็นอะไรนะเขาเรียกว่าเอา ท่อ PVC ขึ้นก็ได้ แล้วก็เอาสแลน เพื่อไม่ให้แดดมันส่องมากพวกนี้เขาจะไม่ชอบแดดจัด อ่อนได้ พอเน้นเป็นสแลนขอเป็นสีดำแล้วกัน ถ้าได้ แต่ว่าไม่กันฝนไม่ได้อันนี้ทำเรื่องไว้อยู่ว่าจะซื้อไอ้พวกผักสลัดผักกาดเขียวผักกาดอันนี้พวกนี้ซื้อทำเรื่องซื้อเมล็ดพันธุ์แต่ตัวนี้นี่คือขอความอนุเคราะห์จากศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษนะใช่ทำเรื่องไปคือซื้อ ผักสลัด ผักกาดขาวผักกาดเขียวกะหล่ำปลีค่ะแต่พวกนี้ก็ลงได้นะเพราะพี่ก็ปลูกอยู่บ้านพี่ก็ใช้พวกนี้เหมือนกันเนี่ยอย่างนี้ลง
ได้
ลงกล่องเหมือนกันได้อยู่ผักอีตู แมงลักก็เถอะอีตู
อีตูรัก
ค่ะอีตูรัก